มื้อนี้คันแดงๆเนาะสิ พาไปเบิ่งกันเพิ่นตัดฟืน ไปดังไฟ ครับแล้วตอนนี้สามโมงกว่า บ่ายสามกว่าๆแล้ว <laughs> แบกมาเฮือนเด้อ <laughs> หอดบ่บุ เรียบร้อย โอ้ย เรียบร้อยเมื่อ สิพากันไปเก็บหอยมาก่อยกินแลงเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีบ่แต่ว่าสิลองไปเบิ่ง จะสิได้หรือบ่
หน้าพ่อพ่อ
อยู่ไส
หน้าพ่อพ่ออยู่นี่
บ่อนไหนหอย
อยู่หน้าละหันจะมี
บ่ โอ้โอ้
อยู่บ้านนี้จังไรเดี๋ยวว่าเก็บบึงเนาะ
ไผสิเอาอยู่บ้าน แถวไหนมันมี ฮะ
แล้วมันนี่แหละ
ย่างก่อนติ
ไปหาหลังเจ้าเดี๋ยวสิ
ไปทางนี้บ่
ไปทางงานก่อนจ้ะ
มันบ่ค่าหัวเขาบ่นี่
ข้าหัวแล้วตรงไหนรอดเอาคนเจ้
บ่
ก็มาสิขอข้างประตูคอยมันก็ใกล้แน่ นางน้ำหนาต้องชูนะ
จืดคัก
ไม่ยางน้ำหนาคือยาง ยางให้เร็ว น้องทั้งสามขอได้บอก อ้าว เออเด้อเด้อเด้อ เด้อบอกให้น้ำหนาเด้อบอกให้น้ำหนาเด้อ ครับ
คือบ่มีอัน โอ้ผักกะแยงมีแต่ยอดใหญ่ๆเดือน
หน่อย
โอ้ป้าป้า
มันก็จะไปแกงใส่ได้
ป้าไปเด้อพุ่น ไต่ป้าอีกบ่มื้อนี้
มา
ไปไต่ก็พูดอะ
เรื่องเสือกับมาเสือกับมา พอดำไหนเท่าซ้ำมันมันมาอยู่มามาแหละ มันเสือกับมาเขาบอกเราเป็นแค่
โอ้ ย ตายตาย เอ้ายังบ่ทันพอหอยพอหน่วยอยู่ บ่มี จักสิได้กินบ่ กระปูก็บ่มีเนาะ
วัวมีละ มีแต่ปลาก็หอย
น้ำน้ำ
น้ำน้ำเว้นเว้นเนี่ยมันมาเขาให้
<coughs> กระปูเห็นบ่
เออ หมอมันออกมา
มีแต่เท่าดินี่
เดี๋ยวฉันปลาให้ไม่เท่าแหละเขาไม่หมดละ
อู้ กบได้หยัง อุ้ย ขี้โก
เนี่ย นี่ยัง โอ้นี่ยังไงเยะ
ขี้โกขี้โก
พีโก้ มันจะน้ำเว้ย
เหยียบมันไปโหลด
หืมน้ำปักกิ่ง
งูเขาก็คืองามแท้
ส่งเขาเขายังมาให้เลย
บ่มีหอดหอยแต่ว่าเขาเขางามแฮง เขาเป็นงามเป็นงาม โอ้ใส่เบสบ่ เกี่ยวหญ้า มาเกี่ยวหยังไก่แท้ เอ้าน้ำบ่เลิกบ่ข้างไง เอ้า หมาแดดน้ำนะ
ไปไม่ได้เลย
ได้ได้มาได้อยู่ บ่ลม
นี่แพง มาดิ แล้วนี่พี่ไม่แต่ลมลมเลยพี่ แล้ว ลมนะ
ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เออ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  เอาถือทาคอยขอเป็นเงียวก่อน <laughs> งานเดียวเดินกู
หลังจากที่ย่างมากก็ได้ไปแล้วประมาณ
ถามหน่อย
สามหน่วยนั่นหน่วยหนึงนั่นนั่น
มันกู
นั่นลงไปเอาแม่หน่วยนั่นเนี่ยอ่ะ
โอ้
อยู่ในหน้าเขา เดี๋ยวให้ร้านลงไปเอา
มันทำไม
น้อยๆก็เอาตัวมันจังแซ่บ
โอเค โอ้โห แล้ว เดี๋ยวหาให้เรา
เด้หน่วยหนึงนั่นน่ะอยู่ก่อเขาน่ะเห็นบ่น่ะ
ตาบอด
เห็นบ่
เห็นนั่นแหละ
อืม นั่นแม่นบ่น่ะนะหน่วยบักใหญ่น่ะ
ไปเองจะสิใช้
สองหน่วยพุ่นน่ะ
ใช่นั่น
ทั้งขางทั้งหลังหน่วยหนึงน่ะทั้งขางน่ะมองตีนมองตีนฟังนั่น ทั้งหลังทั้งหลัง นั่นเห็นบ่น่ะอยู่ก่อเขาน่ะ
ก็เขา
มองก่อเขาที่มันล้มน่ะ
นี่นี่นี่อยู่นี่
<laughs> ยังบ่ทันเห็นอยู่ เห็นน่ะบ่
ร้านตาบอด น้องชาย
โอ้ยนี่หน่วยบักใหญ่นึงน่ะหน่วยซ้ำแขนพุ่นน่ะ
พี่ต้องเอง ต้องล่าง
<laughs> อยากกันเก็บหอยเหรอวะบัดนี้โอ้ เออจะเหยียบกู เหยียบตีนให้หยัง โอ้หนามร้ายแท้มองนี่
เบิ่งตรง
ลงเออไปก่อนมันเดือกบ่
ถ่ายเสียข้างๆ
โอ้ย <laughs>
แกแกกลางแก
เมาว่าเขาเลี้ยวล่มก่อน หอยกับบ่ค่อยมีนะบ่ฮู้มันไปไสเบิด ได้หอยประมาณสิบหน่วย
ตึง มันถึงสามได้อายุ
ยัง มันบ่ค่อยมีเนาะ เขากินเบิดบ่
ยามแรกนี่ไม่ดี
กลางคืนนะ
ยามแรกเออเออก็คือ
ก็แย่งก่อนคืองามไป นี่หน่วยหนึงเนี่ยเนี่ยน่ะ นั่นหน่วยหนึง พูดอีกหน่วยหนึงเนี่ย
ใช่
หัน ทางหลังก็กาหนามนะลงไป
ไม่ใช่ หน่วยเน่า
นั่นเน่าซะบ่
เน่า
อ้าวเน่าก็ได้เอาสั้น <laughs> เสีย โอ้ยนั่นหน่วยหนึงนี่ คนเก็บหอยเป็นผู้หา อีกสองคนเป็นผู้เก็บ นี่
กูจะเก็บ
นั่นหน่วยหนึงน่ะอยู่เกาะเขาจับอยู่นะ มีอีกหน่วยหนึงนี่เอ้าหลายเลยเด้บัดนี้ เป็นหรือตายนะหน่วยนะ
อืม
เห็นบ่
น้องจะเอาไปค่ะ
เอาบ่แม่นบ่
ไม่เอา นี่ ตามันบ่มืออีเลย
นี่โอ้
เป็น
นั่นหน่วยหนึงนะ
เป็นเดือน เป็นต้อง
นี่หน่วยหนึงเนี่ยนี่
ตา
พูดหน่วยหนึงอยู่เห็นบ่พูด นี่หน่วยหนึงนี่ <laughs> นี่เด้อีกเนี่ยแม่นบ่นี่
ก็ได้กินมา
อืม มีแต่หน่วยน้อยบัดนี้ เดี๋ยวเขามีบ่ย่างไปเบิ่งเบิ่ง
ขั้นเลย เอาแล้วหน่อยดูสิ
สีมาหน้า นี่หน่วยหนึงเนี่ยนี่นี่โอ้สองหน่วยพุ่น
ใช่ใช่ใช่
นั่นหน่วยหนึง นี่หน่วยหนึง เออเก็บไป เห็นนะบ่
เอาให้ถือกระตาทั้งมือ
นี่หน่วยหนึงน่ะหน่วยบักใหญ่น่ะสองหน่วยซ้ำ
ถือกระตาที่เก็บเอง
เออเก็บมา เฮ้หน่วยหนึงเนี่ยหน่วยใหญ่น่ะ
แต่
นั่นนี่นะ นั่นน่ะ เห็นนะบ่
ไอ้นี่ไอ้ ถือแทน
เออได้ร้ายแล้วบ่ ให้เบิ่งแหน่
ผมร้องไห้เดือน
อืมหลายเติบแล้ว เห็นแล้วบ่
อันนู้น
แต่ก็ไอ้บ่ ได้หลายเติบแล้ว ประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละ กลางติ กลับเมื่อเนาะ
จับหมอ
แม่น กลับเมื่อซะ
แล้วก็บอกเจ้าแม่ที่เดือน
เออโอ้ ตามขวด
บอกเจ้าแม่ เอาแน่ จักหรอกจะไปทางเลยฉันบอกไปทางเก่าไปไม่ได้ก็ไป
ไปย่าง มันบ่มีบ่องไปเลยทางนี้
น้องไม่อะไร
บ่มีคันแท่หน้านะฮะ
ไปด้วย
ต่อมาทางนี้ เบิดได้มันบอกวันนี้หอยก็ได้
ถ้าหาต่อมันก็ถึงนี่แล้ว เอาตัวกลับ
เพราะมาไปหาคุณมันไก่
ไก่บาทได้เนาะ
อืม
เนี่ยมีก็ได้
เบิดเดวเบิดเดว เตรียมตัว
กลับได้
กลับ <coughs> ที่ใส่แล้วเกือบ
อืมอาจจะ
จืดเป็นจืด
ไปสะเอดเลย เป็นยังตัด ไปว่าคุณจะมุ่งร้ายเลย
โอ้โอ้ เกือบขาดแท้แบบนี้ เอา โอ้ เป็นน้ำหวย
นี่สตาร์ทมา
พายดีๆ ใส่ร้ายแห้งบอกเลยเฮ็ดขึ้นนักแท้
เฮียเดี๋ยว
ใส่ได้จักหน่วยหอยเอาเมือง ใช่เออ ไปยางเมื่อเฮา โอ้นกเอียงนก นกเอียงเนี่ยไปละ
ไหนเดือนซื้อแทน
<laughs>
ไก่เที่ยงกับซื้อห้าง โอ้โอ้โหเพียงเลยเนี่ย
เจอดิ เอียง ต้นเอียงโอ้ปะเมื่อ มาเดิกบ่ โอ้ มันจะมืน
โอ้ย บ้าเกิน แบบนี้นะ
เอาไปเฮ็ดจะได้กินเหรอใส่ ตำบักหุ่งเหรอ
อยากได้จากสิเฮ็ดดอกจักสิก้อย
ก้อยมันน่าสิบ่พอมันบ่หลายเนาะ
มันก็บ่ได้ใช้ตำบักหุ่ง
ดอกอิหยังคืองามแท้นี่
ดอกไม้
บ่ฮู้ว่าดอกอิหยังอยู่ให้หน้าข้างหลังนี่งามดอกสีม่วงๆหน่อยๆแต่ว่างามแฮงเนาะ วิวยามแลงเนาะงามหลายตอนนี้ก็สิค่ำแล้วโอ๊ย
ได้ยัง ตอนนี้แม่น
มีแต่หมองมึนๆ มันข้างหลังเป็นภูเขา ตอนฝั่งนี้ก็เป็นภูเขาสิตะเวนเริ่มสิตกแล้ว
จะได้เว
เออ
ตอนข้างนี้ก็เป็นภูเขา
บ่มีแตนบ่อยู่นี่เมื่อก่อนคือแตนหลายเถอะมีกุ๊กแก
มา ให้เห็นแต่งหัว
อิหยังน่ะ อู้ โตอิหยังน่ะนั่นน่ะ เสางามๆอยู่น่ะ เห็นบ่
แต่ เอาแม่กับเพื่อน
นี่ก่อนกู โอ้ย เหนื่อยซ้ำนี่ก็ได้
แต่ถ้ายังยืนเฉยเนาะให้มาให้มาแต่งวินมาต่อแต่ท้ายไม่ได้เอาแหลนก่อนได้เนาะ
โมเป็นแตน
อันก็ไม่เบื่อ
ขี้โก้น้อย เอาบ่เห็นดิขี้โก้
กูเคยตามตอนที่เสือ เคยแล้วสิตอนมือง่ายมันยังตอนเทื่อหนึ่ง ลกเพื่อนเทื่อหนึ่งกู
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีเพียงซ้ำนี้ อันต้องขอบใจทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชม ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย